ความรักของซานิ นิภาภรณ์ค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับทางด้านของสาวซานิ หลายคนคงจะรู้จักเธอดีค่ะ เธอเป็นนักร้องเป็นสาวเสียงดี ความรักของเธอเองตอนนี้ หลายคนเองบอกว่าเธอจำฝังใจหรือไม่ ในครั้งที่ยังเรียนคบหากับแฟนอายุห่างกัน 11 ปี คบกันมา 6 ปีค่ะ ดีทุกอย่าง support กันดีมาก แต่ต้องเลิกกันทั้งที่ยังรัก และก็ในเรื่องของแต่งงาน เธอเล่าผ่านทางรายการโดนเทเอเซที่แพทเล่าว่าแฟนผู้ชายเราเนี่ยอายุห่างกัน 11 ปีนะ เจอกันเพราะว่าการออกกำลังกาย เตะบอลว่ายน้ำ เขาคิดว่าเราโต มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง วันหนึ่งเขามาถามเราว่ามาประจำเลยเหรอ ก็เริ่มคุยกัน ไม่รู้เป็นแฟนกันได้ตอนไหนก็คุยคุยไปคุยมาก็สนิทกันแล้ว ไปกินข้าว เป็นไปเอง 6 ปี ที่ฝังใจเพราะว่าเราโตเพราะเขา อิทธิพลในชีวิตเราก็คือเขาหมดเลยนะ เปลี่ยนความรู้สึกเราหรือความรู้สึกเขาแทบจะทั้งหมด ซึ่งตลอดเวลาที่คบกันคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวว่าตนเองมีแฟนผู้หญิงด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าคนโตกว่าไม่โง่ แต่เขาไม่ถือ ปกติเองก็คือทุกอย่างดูแลดีมาก เขาดูแลเราดี แฟนผู้หญิงไม่รู้ว่าเรามีแฟนเป็นผู้ชาย คุณพี่คนนี้ 6 ปีที่คบกันไม่มีอะไรกันเลยนะ ที่ถามว่าทำไมถึงฝังใจกับคนนี้ เพราะแปลกเขาเนี่ยรักเราจริงๆ คือวัยเขาเป็นวัยที่มีอะไรกับใครก็ได้ถูกแล้วไหม และความเด็กของเราก็คือพี่ไม่เอา เขาก็หยุด หลังจากวันนั้นเขาพูดกับตนว่ารอถึงวันแต่งงาน ตนก็คิดว่านี่แหละคนที่ใช่และในชีวิตตน แต่ก็ต้องเลิกเพราะว่าปมเรื่องการแต่งงาน เขาไม่อยากแต่งงานเกิน 34 ถึง 35 ตอนนั้นเนี่ยตนก็ 24 ถึง 25 ไม่อยากมีเกินเท่านี้ เพราะว่าลูกจะได้ฉลาดและแข็งแรง เขาศึกษามาหมด แต่ตนเนี่ยจนมาก เขาบอกว่าพี่ดูแลได้ไม่ต้องห่วงเลย มีธุรกิจที่บ้าน เราไปไม่ลำบากแน่นอน แต่คนลำบากแบบเราเนี่ยไปพึ่งเขา ให้เขาดูแลเราและดูแลพ่อแม่เราอีกเหรอ ไม่ใช่ก็คือต้องเป็นเราดิ คือเขาเนี่ยไม่ได้ดูถูกหรอก แต่เราจะไปพึ่งเขาตลอดเหรอ มันก็คือการที่กดดันโดยไม่รู้ตัว ยังอยากสนุกอยู่เลย แต่เขาเนี่ยพร้อมก็อยู่กับเราแล้ว เขาเลยบอกเรียนจบแล้วมาอยู่หาดใหญ่เนอะ ตนสวนทันที พี่เราเลิกกันเถอะ วันนั้นพอบอกเลิกก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรนะ เขาถามคิดมาดีแล้วใช่ไหม เราก็บอกเขาก็วางสายเลย ผ่านไป 1-2 เดือน น้องชายเขาโทรมาบอกว่าพี่เขาอยู่ไม่ได้นะ เราตอบกลับไปว่าพี่เขาจะอยู่ได้ วางสายก็คือร้องไห้เลยนะ คือรักเขาแหละ แต่ก็ถ้าฝืนอยู่อายุ 30 อยู่ยังไม่แต่งงาน เขาก็แก่ตายไปพอดี ถามว่าเสียดายรักไหมก็ไม่เสียดายที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เรียนรู้ วันนี้เนี่ยยังไม่ลืมเลยนะ เขาเป็นพี่ที่ดีมาก เป็นรักที่ไม่ได้เสียดาย แต่เป็นรักที่จำฝังใจที่สุด ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ